สวัสดีจ้ะ สมศรีชาแนล ก็ห่างหายจากคลิปไปนานนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปไม่ลงคลิป วันนี้ก็จะพามาดู รถส่งสินค้าข้ามฟาก ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ สะพานสตึงบท แหลมหนองเอียน หรือไม่ก็ตำบลท่าข้ามจ้ะ นะคะ ตอนนี้ก็กลับจากส่งหลานรถเยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะ นี่กำลังเตรียมพร้อมที่จะรอพร้อมส่ง ข้ามฟาก ไปประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือประเทศกัมพูชา เยอะมาก สะพานตรงนี้ก็เพิ่งจะเปิดมาได้เข้าปีที่2ละ2 ปีเต็มบริบูรณ์ ดูค่ะ ดูรถ มีแต่รถคันงามๆทั้งนั้นเลย พร้อมส่ง ดูสิ สวยงามมาก เรียงราย เครื่องวัตถุไวไฟวัตถุอันตราย รถยนต์ รถส่งสินค้า ทุกอย่างพร้อมส่ง ติดยาวเกือบ2 กิโลนะคะ ตรงนี้น่ะ ติดรอข้ามฟากเกือบ2 กิโลเมตร ต้องมานอนรอเป็นวันๆนะคะ ตามแนวชายแดนอรัญญประเทศดูของส่งออกไปฝั่งเขมรล้วนๆทั้งนั้นเลย ประเทศไทยเรา นะคะ ถนนเส้นนี้ก็เพิ่งจะสร้างได้ตอน รู้สึกว่าจะ มาสร้างเมื่อปีพ.ศ. 60 เริ่มทำ 61 62 63 ก็เริ่มเปิดใช้งาน ที่มาเปิดใช้งานเต็มจริงๆก็พ.ศ. 62 นะคะ ดูรถ โอ้โห มีแต่คันงามๆทั้งนั้น อันนี้ก็ สมศรีชาแนลก็ไปไม่ถึงสะพานนะคะ ก็จะถึงแค่สี่แยก ก็ไม่ได้ไปถึงแค่ไปถึงสะพานก็จะไปถึงตรงสี่แยก นี่เพราะว่ามันเราก็แยกไปอีกทางหนึ่งแยกไปบ้านเรา สะพานเขาก็จะตรงไปนะคะ ตอนนี้ก็รถคันข้างหน้ากีดขวางเราอยู่เราก็ช้าไปไม่ได้นี่ค่ะรถดูโอ้โหสวยงามมากเลยรถ เอ็มล้วนๆเลย มีแต่นิสสัน เยอะมาก โอ้ไม่ใช่นิสสันรถอะไรเนาะ เราก็ไม่รู้ยี่ห้อ นะดู โอ้ย ส่งออกจากไทยทั้งนั้นดูสิ มาจากบริษัทใหญ่เลยนั่นนี่ เดี๋ยว เราก็จะค่อยๆคานไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ คานไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า อันนี้เราก็จะแซงละ เพราะว่ารถคันนี้เขาจะเลี้ยวขวา แต่ที่จริงยายสมศรีก็เลี้ยวขวาได้นะคะแต่ไม่เลี้ยว ก็จะไปให้สุด ถึงสี่แยกโคกสะแบง ซ้าย ก็จะไปโคกสะแบงขวาก็จะไปแสนสุขตรงไปก็จะไปสตึงบท ข้ามสะพาน ไปประเทศกัมพูชา หรือประเทศเขมรนั่นแหละค่ะประเทศเพื่อนบ้านเรา รถส่งสินค้าแต่ละวันเยอะมากเยอะจริงๆเมื่อวานนี้โอ้โหว่าจะถ่ายทำแล้วพอดี รีบเร่งก็เลยถ่ายไม่ได้ ปีวันนี้ มีโอกาส ประจวบเหมาะ ก็เลยถ่ายซะเลยปกติก็ว่าจะมาทำคลิปตั้งนานแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้มีเวลามานะคะ อันนี้ก็ใกล้จะถึงละ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสี่แยกสะพานละ นะคะรถก็ทิ้งช่วงไว้ประมาณ500 เมตร เพราะว่าช่วงที่ทิ้งช่วงนี้ก็คือรอทำเอกสาร ที่จะเข้าพรมแดน นะคะ สมศรีชาแนลก็จะแยกขวา นะคะแต่ก็ยังไม่แยกหรอกก็จะถ่ายให้ดูสักหน่อยสักแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ รถก็ไป ตรงนู้นก็เป็นด่าน ตม. ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ด่านเข้าแดนหรือด่านข้ามเมืองนี่แหละยังสร้างไม่เสร็จเขาก็มี ด่านชั่วคราวมาตั้งลอยไว้ นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาดูแล นะคะ ตรงไกลๆนู้นประมาณสักเกือบจะกิโลนู่นแหละ ด่านตม.ยังไม่เสร็จนะคะ นี่ก็รถส่งสินค้ารอเข้า รอข้าม นะคะเจ๊สมศรีก็จะไปแล้วนะคะก็จะแยกไปแล้วก็จะแยกจากไปละ อันนี้ก็ที่จอดรถ ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะอันนี้ก็รถบรรทุก มาแอบ จอดแอบไว้ ก็ไปรับประทานอาหารก็ทานข้าวเช้ากันที่นี่เขามีร้านอาหารนะคะ ยายสมศรีก็จะ เข้าบ้านละ นะคะ ที่จริงประเทศไทยเรานี่ความเจริญเยอะแยะเยอะแยะมากจริงๆนะ ชนบท ประเทศเมืองไทยคนไทยเรา ถนนหนทางตรงไหนไม่ดี รัฐบาลเข้าถึงถ้าเข้าไม่ถึงก็ ประชาชนเอารัฐบาลเลย <coughs> ร้องเรียนกันแน่นะคะ ตามหน่วยงานตามบ้านนอกแบบนี้ก็จะมี องค์การบริหารส่วนตำบลเข้ามาดูแล นะคะตามหมู่บ้านแต่ถ้าเป็นถนนหลักๆแบบนี้ก็กรมทาง นะคะ กรมทางหลวง เขาก็จะมาซ่อมแซม นะคะ ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ถนนลูกรังแดงน้อยที่จะมี ทางเข้าไร่เข้านาเข้าสวนเขาทำคอนกรีตหมด เพราะว่างบลงมาแต่ละปีปีเนี่ยต้องหาที่ลงให้ได้ นะคะ ต้องหาที่ลง ตรงไหนไม่ดีก็ซ่อมแซมนะคะ ตรงข้างๆนี้เขาก็จะปลูกอ้อยกันหมดแล้วค่ะนี่เห็นไหม เนี่ยทางเข้าไร่เข้านาเข้าอ้อยเขาปลูกอ้อย รู้สึกว่าปีนี้ อ้อยเยอะมากจริงๆ เพราะว่าเขามีโรงงานมาตั้งใหม่ ทางไปวัฒนาเนี่ยก็จะถึงวัฒนาเนี่ยอีกโรงหนึ่งเขาบอกว่าย้ายมาจากฝั่งกัมพูชา ว่าเขาไปเปิดอยู่กัมพูชา15 ปีขาดทุนมา5-6 ปีก็สู้ไม่ไหว ก็เลยย้ายมาที่ ประเทศไทยเรา โรงใหญ่มากใหญ่มากจริงๆเลย นี่ก็ทางเข้าบ้านนะคะ ส่วนมากคนไทยเราก็ จนเหมือนกันนั่นแหละ แต่พูดถึงความจนมันก็จนกันหมดนั่นแหละนะคะ เราก็ไม่ได้รวยไม่ได้เป็นเศรษฐีมีเงินถงเงินถังอะไรแล้วเราก็ทำมาหากินไปแต่ เราก็ใช้ชีวิตอย่างสบายสบายตามชนบทไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ไปไหนมาไหน ทางก็จะสะดวกสบายนะคะ น้อยที่จะเป็นขึ้นเป็นหลุมเป็นบ่อ นะคะ แล้วก็ทำไร่ทำนาแต่ก่อนตอนรุ่นที่ยายสมศรีชาแนล ประมาณ15-16 ปี ยายสมศรีต้องตำข้าวกินนะ ตำข้าวอยู่จนอายุ16-17แหละตำข้าว พอโตขึ้นอีกหน่อยก็มีโรงสีเข้ามาถึงที่ ก็สะดวกสบายทุกวันนี้ไม่รู้แล้วหาบน้ำตำข้าวเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้เลยแหละ นะคะ เด็กรุ่นใหม่ๆรุ่นลูกรุ่นหลานไม่รู้เลย ตำข้าวเป็นยังไงความทุกข์ความลำบากเราพูดให้ฟังก็บอกว่า รุ่นแม่ก็อย่างนั้นแหละรุ่นหนูแล้วไม่มีแล้วความทุกข์ความลำบากจะมาตำข้าว แต่ก็จริงๆนั่นแหละ รุ่นของเรานี่หางานทำยากยากนะต้องไปรับจ้างเกี่ยวข้าว ดำนาวันละ25 บาทวันละ35 บาท3 วัน100แต่ก่อน40 กว่าปีข้างหลังนะ เดี๋ยวนี้ วันละ300กว่าบาทก็ไม่มีใครไปทำ แต่เขาก็มีเครื่องทุ่นแรงมาเยอะ เครื่องทุ่นแรงก็คือหมายความว่ารถเกี่ยวข้าวนะคะ นาก็ทำนาหวาน ไม่ได้ดำนาดำเหมือนแต่ก่อนแล้ว อันนี้ก็ทางเข้าบ้านเนี่ย ทางเข้าบ้านเดิมสีก็จะเป็นคอนกรีตนะคะ ก็จะเป็นคอนกรีต คอนกรีตให้ ทำมาหลายปีแล้วอีกนะเขาก็คงจะทำใหม่แล้วจะซ่อมแซมแล้ว นี่ก็ถึงบ้านแล้ว เลี้ยวเข้าบ้านแล้ว บ้านสมศรีแล้วจ้ะ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ไปส่งเด็กนักเรียนแล้วก็ถ่ายทำคลิปนะคะ นี่ก็บ้านสมศรีเองจ้ะ คลิปนี้ก็จะลงคลิปไว้แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ